สวัสดีครับคลิปนี้ผมตื่นตาตื่นใจกับการเก็บพระของโอสือ คนเก็บพระแห่งอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ คลิปของผมนี่ผมเจอโอสือวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับแล้วผมรับปากกับโอสือมาหลายครั้งนะครับว่า จะมาทำคลิปให้นะครับ ว่าการเก็บพระอันนี้โอสือไม่ได้ไม่ได้เลี่ยมเองเลยนะครับ นี่เดี๋ยวโอสือจะมอบพระให้ผมเป็นที่ระลึกนะครับ ธรรมดานะครับวันนี้ ใครให้พระมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปตรวจสอบนะครับ นี่ห้องพระของโอสือนะครับ ไม่ใช่ร้านขายพระนะครับ โอสือไม่เคยไปตลาดท่าพระจันทร์นะครับ นี่ นี่เราอยู่ในห้องพระของโอสือนะครับ นี่โอสือ
นี่นายเทพ เอาถุงใส่เนี่ย
นี่ ให้พระที่เป็นถุงๆเลยนะครับ
ให้เป็นถุงให้เป็นถุง
ไม่ใช่นี่ผมเขา นี่ผมมาให้เลือกกันก่อนเนี่ยสมเด็จเนี่ย
ไม่เพราะแล้วแล้วแต่จะผมจะมีบุญ
ไม่เอาไม่เอาผมไม่เอาผม
แล้วแต่
ผม
ผมจะให้เขาเลือกทุกคนเลย
เอาเหรอ
อ่า
เอาคุณเทพมาเลือกก่อน
เขาเลือกของเขาเอง
เอาเอาเอาพี่ลำไยเลือกไปก่อนได้ครบยัง นี่
ผมจะให้สององค์อ่ะ
ครับ นี่นะครับ
แต่คนอื่นเขาไม่มีให้เลือกนะผมเนี่ยให้เลือกเอง
นี่นะครับห้องพระของโอสือนะครับ นี่ ผม
หรือจะเอากล้องส่องก่อนก็ได้
ผมผมกลัวผิด
ไม่ต้องส่องไม่ต้องส่อง
โอสือ น้อยใจเหรอผมไม่ค่อยได้มา
โอ้ยผมก็บอกกับผมก็บอกกับเฮียนผมบอกกับแฟนผมบอกเขาจะมาก็มาไม่มาก็เรื่องเขาแล้ว บุญวาสนาอยู่ที่บุญวาสนาเขา
ครับ
อยู่ที่บุญวาสนา
เขาเลือกไปอีกองค์หนึ่งผมให้อีกองค์
อ้าว
นี่ให้สององค์เลือกแบบเอาอย่างสบายใจเลยนะครับ โอเสือ
แล้วไม่ต้องไปหาซื้อให้มัน
โอเสือ
ของเขาเป็นล้าน
ผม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 ขอเม็ดประคำพวงได้ไหม
ได้
นี่นี่
แล้วก็คำไหน
เม็ดเม็ดเม็ดประคำกลมๆอ่ะ
ไปเข้าไปหยิบเอาไปหยิบเอา
นี่ข้างหลังอ่ะผมชอบแบบนี้
เนี่ย
อ่า
อันเนี้ยอันเล็กเลย
ครับ
ให้เลือกเอา
นะ
ใช่ใช่
ได้ไม่สำคัญหรอกเรื่องเล็กเรื่องเล็ก
นี่นะครับ เรื่องเล็กโอเสือ บ่นหน่อยนี่ทำไมบ่นผมหน่อยนี่ว่าทำไมไม่มาบ่นบ่นหน่อยหน่อยคิดยังไงตอนที่ผมไม่มานัดแล้วไม่มาจะเป็นปี
เขาคิด เขาคิดว่าบ้านนอกคงไม่เชื่อคนบ้านนอกหรอก จะมีพระ เหมือนกับเขา
เอามาขนาดนี้
ครับ คนบ้านนอก
มี
จะมีใครมาดูพระ
ไม่ใช่เขาหมายความว่าเขาเป็นคนบ้านนอก
มันคนบ้านหมายถึงผมผมคนบ้านนอกเนี่ยเขา
ใครจะมาดูเขา
อ๋อ
จะมาเชื่อได้ไงว่าบ้านนอกมีพระแบบในกรุงเทพของเขาเนี่ยจะมีได้ไง
นี่ นี่ผม
ขนาดเขายังดูถูกเลย
อ่า
ว่า ราคาสมเด็จเขาราคาเป็นสิบล้านยี่สิบล้าน อย่างบ้านนอกก็มีเงินไปซื้อเลยมีปัญญาไปซื้อเลยโอ้โห
นี่โอเสือไม่ต้องเอ่ยชื่อคนที่ไปส่งพระไปตรวจนะเดี๋ยวเขาด่าเอาเคยไปส่งที่ไหนบ้างคร่าวๆเอารูปไปรูปเอาไปให้ใครเอาเอารูปส่งรูปไปให้ใครดูบ้าง
ผมไม่เคยไปส่งใครทั้งนั้นอ่ะแล้วผม ลูกก็ส่งไปก่อนนี่กำนันมานะเขาก็เงียบแล้วผมก็ไปสอบแล้วผมก็ไม่ให้เบอร์โทรศัพท์เขาด้วย
ครับ
ผมก็ไม่ให้
นี่นะครับ
ผมไม่ให้ทั้งนั้นอ่ะ ผมจะไม่ให้ทำไม
นี่ นี่นะครับโอสือจะเอาพระให้ผม
แล้วเนี่ยดูเนี่ย
ครับนี่
รู้ได้ไหม
นี่เป็นความตั้งใจโอสือนะครับ ที่จะมอบให้ผมเป็นที่ระลึกนะครับ พอได้ไปแล้วครับผมจะไปตรวจสอบให้โอสือนะครับว่าใช่หรือไม่ตามที่เขาเก็บกัน
โอ้สูงสูง เอา
แต่โอสือบอกว่าไม่ได้เดินมาตลาดท่าพระจงพระจันทร์อะไรนะครับ
ไม่ไปทั้งนั้นแหละสนาม
มาเอง
ครับ
พระก็ไม่มี
ตามมาหาเอง
โอสือมีมีประดับเพชรประดับพลอยไหม
ประดับเพชรประดับพลอยก็มี
เออผมผมอยากนี่ผมอยากได้ประดับเพชรประดับพลอย
นะ
อ่าเพราะว่าประดับเพชรประดับประดับประดับเพชรอะไร
เอาเอา มันมันไม่สวยอย่างนี้นะ
ไม่เป็นไรขอให้ไปผม
แล้วเดี๋ยวก็เอาได้มีแฟนเยอะแยะ
นี่นะครับผมชอบประดับเพชรประดับพลอยนะครับตอนนี้ใส่แล้วสีสันดีเป็นเครื่องประดับก็ได้
เนี่ยเนี่ยเลือกก่อนเนี่ยเนี่ย
สวย
นี่
เอาเลือกก่อนให้เลือกก่อน
เลือกก่อนนะ
โหผมผม
ผมจะได้เก็บมันจะได้ไหมล่ะ
โอ้นี่
ให้เลือกให้เลือกก่อนให้เลือกก่อน
ให้ให้เลือกแล้ว แล้วจะได้เก็บไปนะครับ
อ่าถูกต้อง
อันนี้หลวงพ่อทวดเนี่ยเอาสักกี่องค์
อ่า
แล้วแต่ครับโอสือใส่ถุงมาให้เลยครับเดี๋ยวผมจะไป
เอา ถุง ถุงมัน
นี่นะครับ ก็ก็จะเลือกผมชอบพิมพ์แปลกๆครับโอสือ
หาพิมพ์แปลกๆยาก
มีมีพิมพ์แปลกๆไหมโอสือ
มันไม่มี
ก็เนี่ยมันต้องพิมพ์แปลก็พิมพ์ที่เขาเล่นกันเนี่ย
ยาก
ครับ
ไม่มีหาผมหาแล้วไม่มี
โอ้โห นี่นะไปนี่นะ ไปบอกเขาเนี่ย ไปยังแม่กรุงเทพนะ
ครับ
คนที่เขาชอบสมเด็จอ่ะ
ครับ
บอกเขาสองพันก็ฟ้ามับละ
ครับ
ใช่
ทำไมมาฟ้ามาเตะเลย
หาพิมพ์แปลกๆไม่มีไม่ได้พิมพ์
นี่นะครับผมจะหาพิมพ์แปลกๆแล้วผมจะ
ไม่มีครับผมหาก่อนแล้วไม่มี
ผมขายให้คน คนที่มาจากภูเก็ตนะเขาซื้อผมไปแล้วผมให้เขาพันเดียวเขาไปขายเท่าไหร่แล้วไปสี่พัน
ครับ ครับ อ่า
แล้วเขาก็มาเอาผมใหม่อีก
ครับ
แต่ผมไม่ให้ไม่ให้บ่อยนะ ผมก็ไม่ให้บ่อยผมก็บอกว่า
<laughs> ครับ
นี่ผมทีผมก็ขายเขาเนี่ยพันเดียวนะองค์
นี่ผมผมจะพยายามดูพิมพ์แปลกๆนะครับ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าพิมพ์แปลกๆไม่ค่อยมีคนตามปลอมนะครับ
ไม่มีครับไม่มี
มันไม่แปลกมันไม่ปลอมมันไม่ไม่นั่นเราโอ้
พิมพ์แปลกไม่มี
นี่นะครับโอสือให้ไปสององค์ขอมาสององค์นะครับ
แล้วแล้วหลวงพ่อทบนี่ได้ยังหลวงพ่อทบ
ครับ
หลวงพ่อทบอ่ะ
ยังยังไม่มีเราหลวง
หลวงพ่อทบพระหลวงพ่อทบ
หลวงพ่อทบหายากครับหลวงพ่อทบ
หลวงพ่อทบไอ้วัดไอ้ของไอ้
หลวงพ่อทบ
พระดังจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ใช่หายากครับ
วัดชนแดนครับ
ไม่มี
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะเอาให้
ครับไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นอะไรหายากหลวงพ่อทบ
ค่ะ
แพงมากองค์เป็นหลายเป็นหมื่นๆนะ
มีดเขาก็มี
มีดก็แพง
แล้ว มีอันหนึ่ง
หลวงพ่อทบหายากนะไม่ใช่มีง่ายๆเลย
อีกอันนี้ก็เก็บไว้นะ
ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่ครับ
ครับ นี่นี่ให้อันนี้ ไอเดี๋ยวก่อนขอหลวงปู่ทวดเนื้อเบาๆหน่อยให้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาให้
เดี๋ยวให้ให้อีก
ผมให้อยู่แล้วล่ะ
นี่พยาธิปากขอเต็มปากเลยนะครับ
แต่ผม แต่ผมให้อันนี้ไปก่อน
อ่า
ราคาห้าหมื่นของคุณคนคุณหญิง <laughs> คุณหญิงก็ขายห้าหมื่น
<laughs> โอ้ยนี่ สมเด็จ
คุณหญิงก็ขายห้าหมื่น
อ้าวเนื้อทองคำ
อุ้ย ผู้หญิงขายห้าหมื่นจริงๆครับ
ก็ต้องออกคลิปถามดิ
ห้าหมื่นขายห้า
อ่า
ก็เพิ่งออกคลิปนะผมก็ดูอยู่อ่ะทำไมไม่ดูอ่ะ
หมื่นจริงๆห้าหมื่น
นี่นะครับ
ผมก็ขายบอกขายแค่ห้าพัน
ใช่
ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วขายห้าหมื่น <laughs> ใช่เปล่าใช่เปล่า
<laughs> นี่ เอฟซีทางช่องเลยนะครับโอ้โห
ใช่เปล่า
เพิ่งออกไปสดสด
อ่า
คุณใหญ่คุณหญิงเขาขายผิดราคา
ราคาครับห้าหมื่น แต่วันนี้ผมได้ฟรีครับ
นี่นะครับ
ขายห้าหมื่น ขายแพงมาก
เฮ้ย จับทุกองค์ขนลุกทุกองค์เลยนะครับ
ก็มีพลังทุกโค้ง
คือใครคือผมจะจับพระ
เข้ามาในห้อง ใส่กล่องไว้ก่อน
ค่ะ
นี่นะครับ
ที่ยิงทางหมด
นี่ อันนี้นะครับ สมเด็จไอ้หลวงปู่ทวด
ไม่ใช่
ปู่ทวด
ก่อนเก้าเจ็ด
ก่อนเก้าเจ็ดนะครับ
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เนื้อนี้นะครับ
เอาอย่างนี้นั่นได้ยัง
ยัง
คือถ้าเป็นเนื้อถ้าปลอมเนื้อครับเขาต้องปลอมเนื้อปีเก้าเจ็ดนะครับ
เอาให้ให้
อันนี้ของพี่ลำไย
ครับผม
นี่ วันนี้ผมพาพี่ลำไยมาผมก็ไม่รู้นะพี่
ประหยัดตัด
คือ โอเสือ
ครับ
ดูคลิปของผมแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ผมบอกผมชอบผมผมผมไม่ชอบแล้วก็ผมไม่เรียกมาหรอก ผมไม่ให้หรอก
ไม่ให้ไม่ให้เข้าห้องพระด้วย
ไม่เข้ามาง่ายๆ
ผมไม่ผมไม่สนใจเลย
ครับผม
ผมไม่สนใจหรอกบางที
นี่
ตอนนี้มันมามืดอย่างนี้แล้วผมก็ยังอันนี้ยังลืมมาอีกอันนึงอะ
ครับ
หลวงปู่เทพอุดรเนี่ย
เออนี่นะครับ
ลืมลืมอะ
หลวงปู่เทพโลกอุดรอันนี้เนื้ออะไรครับโอสือ
เนื้อผง
เนื้อผงพุทธคุณเนื้อเนื้อผงอะไรก็ไม่รู้นะครับ
เนื้อผงอะ
นี่เดี๋ยวผมจะไปใส่หลอดนะครับหลวงปู่เทพโลกอุดร
น่าจะเป็นเนื้อว่านครับ
ครับเบาเบาวิวเลย
เนื้อว่านเบา
เอานะ
น่าจะเป็นเนื้อว่านครับโอ้
นี่นะครับ
ตัวท่านเป็นผู้บุกเสกเองเลยของท่านเลย
โห
นี่จับทุกองค์นะครับไม่ได้ไม่ได้ได้โกะเลยนะครับร้อนอย่างนี้ขนลุกทุกองค์เลยนะครับ
อืม
อ่านี่
บุเทพน่าจะทำด้วยว่านครับ
เหาะ นี่นะครับ
เอาลูกประคำ
อ่าผมขอลูกประคำโอสือเอาเม็ดเล็กๆเลยผมชอบอันเนี้ยเดี๋ยวผมโอสือ อันเนี้ยพี่ผมไปใส่หลอดนะแบ่งคนละเม็ดคนละเม็ดได้ร้อยแปดคน
ไปใส่ทำไม
อ้าว
ไอ้ที่มันผมเป็นเม็ดเม็ดมีเยอะแยะ
นี่ไม่ให้ผมมีผมไม่มีใครมาให้เป็นเม็ดเม็ดไง
ไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้เราไปสวดมนต์นะนับเลย
นับ
ไม่ใช่เอาแฝนเอาไว้เป็นที่ระลึกคนไง
ทีละลึกกับคนละเม็ดเลย
คนคนละเม็ดคนละเม็ดได้ร้อยแปดเม็ด
โอ้ยมันเอาอย่างอื่นไปเอาอย่างเอาอย่างอย่างเม็ด
ไปแกะเออไปแกะได้
ครับ
ใหญ่มาเม็ดใหญ่อะเม็ดใหญ่อะมา
เสียดายค่ะ
ฮะ
เม็ดใหญ่อะ
ช้างเลยอะนะ
เอาไปให้เขาเออเนี่ยแม่เนี่ยเม็ดใหญ่เนี่ย
เอาไปคนละเม็ดพอ
เอาไปไปคนละเม็ดผมให้ไปคนละเส้นเลย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่เอาเอาพี่ให้คนละเส้นเลยเอา
เอาคนละเอากลมๆหรือไม่กลม
กลมต้องกลมไว้ก่อน
ไอ้ ไอ้พี่พี่ลำไยเอาเอาเอากลมไว้ก่อน นี่ เฮ้ยพี่พี่พี่ลำไยเอาก่อน
แฟน <laughs> แฟนเลยค่ะแฟนเลยค่ะ
นี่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  พี่
เป็นเป็นบุญบารมี
เฮ้ย วันนี้พี่ลำไยโชคดีนะครับนี่ได้ไป
ถ้าสวดมนต์ค่ะนั่งนับ
โอ้โหเฮ้ย
บทละบทละเม็ด
สยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนาจตุสัจจาตปาระสังเยติวิงสุนาราสภาโอ้โหสุดสา
นี่นะครับ
สาธุ
เออพี่พี่ลำไยถ่ายผมหน่อยถือถ่ายผมหน่อย
กลมเลยเนี่ย
นี่นะครับ
โอ้โห
เอาไปเมียไปแจกเขาอยากก็แจกเลย
ต้องไปแจกใครแล้วครับ
นี่นะครับ
โอ้โห
โอโอสือ
เอาไว้เป็นบุญบารมีของเรา
เสริมบุญเสริมบารมีครับนี่
เขาพูดนะครับ
ประวัติศาสตร์ขนลุกขนลุก
ขนขนตั้งเลยนะครับ
ขนขนตั้ง นี่ครับ
คืออย่างนี้นะครับปากคำอย่างนี้นะครับยังไม่มีปลอมนะครับ
หา ปลอมไม่ได้ครับนี่
ไม่เหมือนในหีบนะ
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนโอ้โหสาธุ
ในในในหีบไม่มีแบบนี้ นี่นะครับกลายเป็นจอมขมังเวทไปในบัดดลเลยนะครับ นี่นะครับ
มาผมไม่ผิดหวังหรอก
ไม่ผิดหวังครับ
คือผมน่าจะมาตั้งนานแล้ว คือ
<laughs> คุณTraiThep
อิ่มท้องแล้วก็อิ่มใจด้วยครับ
แหม คน
อิ่มบุญ
แต่นี่ผมจะเลือกหลายมันมีหลายอย่างมันเลือกไม่
คนบ้านนอกไม่ใช่ ใจเทพ
ครับผม
ได้มันมืดมันมืดมันมืดแล้ว
มันมืดเดี๋ยววันหลังจะพาพวกมามาดูให้นะครับเพื่อความสบายใจ คือจำที่ดูเนี่ยเพื่อ
เฮ้ย นี่อย่าลืมนะจดชื่อหน่อยจดหน่อยเนี่ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวจดไปครับ นี่อันนี้นะครับโอสือนี่ฝากให้กับคนที่ออกอ่า
ไม่ของไทยเทพแผ่นหนึ่ง
อ่าแล้วก็นี่
ของนั่นห้าห้าอัน
ห้าอันคน
ทั้งหมดมีหก
มีตีแลบมีอะไรเงี้ยที่เกี่ยวข้องกับการทำคลิปสอนพระสมเด็จ
มี พี่
บำเพ็ญ
บำเพ็ญ
อ่านี่นี่อาจารย์
อาจารย์เอ
อาจารย์บำเพ็ญอาจารย์เอนี่ นี่เดี๋ยวผมไปฝากอาจารย์บอยอันหนึ่งนะ
เดี๋ยวก่อน
อาจารย์ออยที่บอกคุณออกกับคุณ
เดี๋ยวก่อนมีอาจารย์เอ อาจารย์บำเพ็ญ
ตี
ไอ้สีก่อสร้าง
อ่า
เสียพยับ
อ่า
แล้วก็
มีห้าใบผมใบหนึ่งหมดแล้ว
แล้วก็
คุณพยัพชินวัตร
อาจารย์โชอาจารย์โจ๊ก
อ่า
อาจารย์โจ๊ก
อ่าอาจารย์โจ๊กวัด
แล้วก็พี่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 ไตรเทพทั้งหมดหก
อ่า หกอัน
หก
ก็
มันหกอันเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะไปอันนี้เป็นน้ำใจจากโอสือนะครับ
โตปีใหม่
ตรุษจีน
ตรุษจีน
ปีใหม่
ตุดมันไม่เลยปีใหม่มันเลยมาแล้ว
เออ ก็ได้
ไปไป
โอโอสือโอสือแซ่อะไรอ่ะ
แซงโง่
แกงโง่
โอสือแซ่โง่เป็นคนอุบล
ครับ
เขาคนอุบลที่ไหนแล้วผมคนนครปฐม
เอ้า
เอ้าวิ
เกิดอำเภออะไร
อ่าตำบล
ตีตีนี่นี่เขาเป็น
บางเลน
ตีตี
ตำบลตำบลบางเลนอำเภออำเภอลำตำบลลำพญาอำเภอบางเลน
บางเลน
เอ้า
เอา
ผมก็เป็นคนบางเลน
เอา
อำเภอไทรงาม
เนี่ย ของผมลำพญา
นี่นะครับตีตีนี่ดูดูนี่ เอฟ ซี ตีอาจารย์บำเพ็ญครับ เอฟ ซี อาจารย์พี่พยับ เอฟ ซี พี่อาจารย์อาจารย์ A เอฟ ซี อาจารย์ A
การโจก
นี่ อาจารย์โจ๊กด้วยนะครับนี่เป็น เอฟ ซี ดูทุกอย่าง นี่นะครับ โอ้นี่ผมผมโชคดีนะครับ <laughs> ได้ได้เดี๋ยวจะ
ไปจอมขมังเวทไปแล้วครับ
เป็นจอมขมังเวทไปแล้วนะครับ
อืม
เป็นพระสมเด็จม้วนนะครับ
แล้วก็พระอย่างนางพญาพระรอดพระอะไรนะ
ครับ
กำแพง ผมเห็นของ อะไรมาให้ดูแล้วมันโอ้
เดี๋ยว
มันทำไมไม่เหมือนกันเลย
ครับผม
ที่อยู่สุพรรณอะอะไร
ไม่เดี๋ยวก่อน
เสียพระงั่งมาโชว์เต็มเลย
อ๋ออาจารย์คม อันนี้นะครับอาจารย์คมไตรเวชก็ดูอีก
เห็น อาจารย์พระโคไปดูพระงั่งผมเลย
ครับมีเหรอ
อ้าวมีเหรออ้าว
เดี๋ยวพระ
โอ้ยเดี๋ยว
ไปไป
งั่งผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งอีกคลิปหนึ่ง
ข้างใน
ไม่ไม่ ให้คลิปเดียวมันจะได้ยาวหน่อยนี่
ไม่ใช่
นี่นะครับ เอฟ ซี ไอตีเดี๋ยวเอาไปฝากนะครับอาจารย์บำเพ็ญเดี๋ยวไปฝากนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูงั่งในห้องงั่งอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยก็มันไม่เท่าไหร่หรอก
อือหือไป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 ดูอีกครับนี่โหตามไปดู
นี่นะครับที่นี่มีพระงั่ง พระงั่งไม่มีใครใครปลอมนะครับไอ้งั่งนะครับ ยังไม่มีใครปลอม
ของผมมีเหล็กไหลด้วยแต่ผมไม่ให้ใครนะ
อ้าว
ครับ
ไปดูไปดูผมหมดได้แล้วหลับ
มีอยู่องค์เดียว มีสุดยอดพระงั่งผมอะ เนี่ยมีเหล็กไหลอยู่
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูพระงั่ง
นี่สุดยอดพระงั่งผม
เอ้า นี่นะครับ
มีพระงั่งอีก
นี่สุดงั่งสุดยอดพระงั่งผมคือมีเหล็กไหลอยู่
ครับ นี่ครับงั่งตาแดงที่ไม่มีคน ที่ที่ยังไม่มีคนทำปลอมนะครับเพราะว่ายากนะครับเพราะว่าเป็นของโบราณ เป็นพระเป็นพระกรุนะครับพระงั่งนี่ครับจากที่ผมมีความรู้มา
นี่ นี่
นี่ เป็นงั่งตาแดงนะ นี่
มีเหล็กไหล
นี่นะครับ
แล้วก็นี่อีกอันหนึ่งมีเหล็กไหล
ครับ นี่นะครับ เป็นงั่ง
เนี่ยอยู่ไงเนี่ย
ครับผมที่นี่โอ้ยมีมีตระกูลงั่งพอพอสมควรเลยนะครับ
เยอะหลายองค์แล้ว
แล้วก็ศิลปะหลากสมัยเลยนะครับ
อืม อยุธยา
นี่นะครับ
หลายองค์แล้วโอ้โห
อาจารย์คมอาจารย์คมต้องอายเลย
อาจารย์คมผมเห็นแล้วมันมันของเขามันไม่รู้สึกจะไม่นั่น
มันคนละรุ่นครับมันคนละรุ่นกัน
ครับผม
มันคนละแบบ มีสมัยอยุธยาสมัยทวารวดีสมัยโอ้โหหลายรุ่นครับ
ครับ
นี่
เนี่ย
เนี่ยของศักดิ์สิทธิ์
เจ็ดแปดร้อยปีโอ้ครับ
ครับ อ่า นี่ครับอีเป๋อ ปลัดขิก
เอาสักองค์มาอันสักอันมาล่ะ
เอาอันนี้เอา
อันนี้ไปต้องเอาแล้ว
นี่ นี่
ให้ก็ให้ไม่เป็นเสมอค่ะ
นี่ปลัดขิก
ปลัดขิก
มันเป็นมันมันเป็น
นี่เดี๋ยวผมจะพกไว้ในรถเลยนะครับ
เอาไว้เป็นเสน่ห์เฉยๆ
เป็นเสน่ห์เมตตาให้มีคน
เขา
มีเนื้อ
ตามสักพันละให้ล้านหนึ่ง
เขา เขาไปยิปซีเยอะ
เป็นน่าจะเป็นนั่น นะคะแก่น
แกะจากไม้
แก่น่าจะแก่จากไม้
ครับผม
โอ้หนักคอแล้ว
<laughs> เนี่ย โอสือ
ครับ
แล้วไปนั่งนั่งทำสวดมนต์ในห้องนี้เหรอครับส่วนใหญ่
ครับ
นี่
สวดเช้าก็สวดเย็นสวดมาสามสิบพระขนาดหลวงพ่อมาแต่ละองค์บอกว่า พระยังสวดน้อยกว่าผมเลย
พระยังสวดน้อย
พระยังสวดไม่เท่า
พระ
ครับผม
โยมอยู่
นี่นะครับเก็บพระไม่ได้เก็บพระอย่างเดียวนะครับสวดมนต์ด้วยนะครับ เป็นต้นแบบของการเก็บพระเลยนะครับมีพระต้องมีพระมีพระเครื่องแล้วพระทำทิ้งไม่ได้นะครับ
สมเด็จโตท่านบอกว่าอย่าไปอย่า อย่าให้หยุดได้แล้ว มันมีภัย มันมีมากมันเป็นภัย
ครับ ก็
หมายหมายถึงเก็บพระใช่ไหมครับ
หลวงพ่อทวดนี่เขาเห็น หลวงพ่อทวดนี่มาหน้าบ้านผมเมื่อตอนบ่ายนะ
ครับ
ลงจากรถเก๋งออกมาเลย
ครับ
เดินขึ้นมาแล้วก็แฟนผมเขาบอกว่าเอาหลวงพ่อจะไปไหน หลวงพ่อบอกว่าจะมาห้องพระนี่ ก็หลวงพ่อก็เดินจะเลี้ยวเข้ามานี่แฟนผมก็
ครับ
ลุกขึ้นเดินตามพอลุกขึ้นเดินตามปุ๊บ เขาก็สะดุ้งปุ๊บรถก็หายหลวงพ่อก็หาย
ครับ
แต่สมเด็จโตนี่พาไปดูวิธีทำเคี้ยวข้าวข้าวไหนอร่อยไว้ที่หนึ่งอีกอันหนึ่งไม่อร่อยก็ไว้ที่นึง
ครับ
แล้วเวลาคนที่มาตำมาตำเลยก็จะแต่งชุดขาว
ครับ
ผู้หญิงที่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 เขาเรียกบริสุทธิ์พวกเนี้ยว่าเป็นคนตำ
ครับ
แต่ผมเป็นประวัติแต่ละคนเรียกแล้วมันทำไมไม่เหมือนกันรู้
ครับ
แต่นี่เขาพาไปดูเลยเขาพาไปดูนั่นตอนนั้น
นี่นะครับ ไหนๆมาแล้วนะครับ การเก็บพระที่ อันนี้สุดสุดแปลกเลยนะครับ เก็บพระที่เลี่ยมทุกองค์แล้วเก็บจากชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาจะมาให้เก็บ
เนี่ยดูเนี่ยโตสวยไหมตรงเนี้ย
ครับ
สวยครับ
คือแบบนี้เนี่ยแบบนี้นะครับบอกตรงนะครับ
ไม่ไม่ค่อยมี
ไม่มีปลอมนะครับ
ไม่มีปลอม
แล้วมีใครจะซ้ำเนี่ย
เออ
สวยไหม
สวยครับ
เอ้า
มีข้างหลังมีด้วย เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้นะครับ
แบบพิมพ์นี่
เนี่ยสมเด็จ
มี โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย แบบพิมพ์คุณเตเทพ
เนี่ยดูคุณแผนเนี่ยโอ้ยเยอะแยะคุณแผนจะเอาพิมพ์ไหนอ่ะสวยๆทั้งนั้นอ่ะ
ครับ
ไว้มาเที่ยวหลัง
เออ
เอาไว้มากลางวันฝันนี้ไหนครับ
มันมืดแล้วมันมืดแล้วผม
ก็มองไม่ค่อยเห็น
มองมา เนี่ยเนี่ยแปลกเนี่ยแปลก
คือรู้จุดแล้วนะครับ
นี่แปลกรู้แล้วมามาถูกแล้ว เออ นี่แปลกมากเลยเนี่ยปู่ทวดไอ้ปู่โตเนี่ย
นี่นะครับ ขอบคุณโอสือนะครับ ที่โอสือ คิดทำไมถึงคิดว่าผมไม่มาแล้ว
เอา
อ่าคิดคิดบ่นอยู่หลายหลายครั้งไหมอ่าถามถามที
ก็เขา
ก็
ผมชอบ
คิดว่าเขาเป็นคนบ้านนอก
ไม่คนคนเราไม่รู้จักกันอย่างเงี้ยเราก็จะไปเชื่อหรือเปล่า
อ่า
มาแล้วจะมีพระอะไรเขามีขนาดนี้แล้วมันต้องใช้ทุนเยอะนะไม่ใช่ว่าใช้ทุนน้อยคนเราอะไม่ใช่ว่า
อ่า อ่า ครับ
แล้วอย่างพี่ไพเทพไปเงี้ยเกิดไปแล้วโอ้โหไปเห็นอย่างเงี้ยแล้วเรียกเรามาเงี้ยโอ้โห
อ๋อกลัวเสียเวลา
เสียแท้โอ้โหเราจะเอาหน้าไปแต่อย่างเราเราไม่เราไม่เป็นคนแบบนั้นแต่คนอื่นเขาเป็นน่ะ
ครับผม
แต่ว่าบางคนผมให้พี่เทพไปคนแบบมีอะไรอ่ะ
นี่นะครับ นี่ประหลัดขิกที่โอสือให้เป็นที่ระลึกนะครับ
โอ้โห
นี่นี่
โอ้ยอายเขา
ไม่
อ้าวอ้าว
เฮ้ยไม่อันนี้ของดี
อายคน
ของดี
นี่ถ้าผมมีแฟนมากขึ้นนะครับ ดูหน้าตาคนให้ไว้นะครับ เขาบอกว่าได้เป็นมหาเสน่ห์
เอามาเอาเอาคาถามา
อ่า
อ่า
ถ้าไปเราคุยคุยเขามัน ถูกๆหน่อยนะ
อ่า
มะกำซกมะกำซ่องสีซอกูเข้าท้องมาแล้วอมสวาหับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกดังๆหน่อย อันนี้คาถานี้
ไม่เคยได้ยิน
อ่ะ
ถ้า จะสร้างกรรมหรือเปล่า
ไม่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  ได้แล้วต้องรับผิดชอบ อ่านี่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 
เราไปชอบใครเนี่ย น้ำใสแก้ว
อ่า
เอาปลาขิกเข้าไปคน
อ่า
สร้างนโมสามศพ
อ่า
มะกำศพมะกำซ่องสีรองกูเข้าท้องแล้วอมสหาหับแล้วเอาไปให้เขากิน
โอ้โหนี่ถ้าใครอยากได้นะครับ ผมจะไปทำ <laughs> กลายเป็นเจ้าอ่ะอีกทีโอสือพูดเสียงดังแบบเดี๋ยวผมลืม
จอมขมังเวท
คาถานี่นะเดี๋ยวผม
สดเอาดีกว่าสดเอาดีกว่า
อ่ะยังไงนะ
สดเอาแล้วไปสดเอา
อ่ะโอสือเนี่ยพูดอีกทีนึงผม
ไม่ต้องพูดแล้วก็จดเอาจดเอา
ไม่ใช่ ไม่ไม่สวดให้ผมฟังอีกทีนึง
ไม่ต้องสวดแล้วแมวเราให้คนอื่นเขารู้
ปิดเป็นความลับแล้วปิดเป็นความลับแล้ว
<laughs> เป็น
ที่ผมได้มาเพราะอะไรรู้ไหมหลวงพ่อจรัญลพบุรีอ่ะผมไปก็เฒ่าแก่ไทยสมบูรณ์เข้าไปเขาก็เอาขิกให้ผม แล้วผมบอกผมไม่มีตังค์เอาเลยใช่ไหมผมบอกเนี่ย
อ่า
ผมอันหนึ่งสองร้อยผมก็ไม่ซื้อหรอกผมไม่มีตังค์ใช่ไหม
ครับ
เสร็จแล้วก็ก็จะกลับตอนนั้นก็จะกลับกันแล้วกลับกันแล้วหลวงพ่อก็ยื่นให้เอาขิกเนี่ย ผมบอกผมไม่เอาผมไม่มีตังค์จะมาให้ผมทำไมล่ะไอ้ห่านี่ กูให้ขิกแล้วมึงไม่เอาเลย อ้าว แล้วเอาขิกไปทำอะไรผมถามเลย
ครับ
มึงทำไมโง่ชิบหายคนลพบุรีเนี่ยเขารวยเพราะใคร
อ่า
เขารวยเพราะอะไรเขารวยเขาไอ้ขิกใช่ไหมพอหลวงพ่อเขาให้เอาให้ทั้งโทษทำอะ
ครับ ครับ
ทั้งโทษทำเขาแล้วตอนนี้เอาไอ้ขิกไปแล้วมันมีประโยชน์อะไรคาถาก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีมันจะไปโอ้โหให้ไอ้ขิกแล้วเอาคาถาด้วยไว้นี่
อ่า อ่า
เขาก็เลยบอกมาเลย
หลวงพ่อจรัญ
เอออยู่เขาด้วย
ไม่ธรรมดานะ
อีกคนหนึ่งนะ
โอ้ยไว้เขาใหญ่บนเลิกเคิกเลย
ครับ
เฒ่าแก่ไทยสมบูรณ์เราเฒ่าแก่ไทยสมบูรณ์พ่อสสเป็นคนพาผมไปนั้น
นี่แหละครับ ถ้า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 สาวหลงผมนี่นะครับ
ถ้าอยากก็ โอ้ยมัน
มาหาโอสือนี่เลย <laughs> นี่ต้นต้นตำรับให้ผมเลย
มันเรื่องจริงนะบอกก่อนนะอย่าทำมันของเล่นนะ
ครับ เฮ้ย
เอาผมพูดนี่ไม่ใช่โกหกไปถามหลวงพ่อไหนดังๆเขาได้ว่าผมพูดไปเนี่ยว่าจริงไหม
ครับ ครับ
ว่าคาถาเนี่ยจะไปให้เขาดูผมบางทีผมพับเขียนใส่กระดาษพับไปหลวงพ่อจับดูมันเป็นยังไง
ครับ
แต่ห้ามเปิดนะ
ครับ นี่นะครับขอบคุณ
แต่ผมไม่ให้ใครนะผมส่วนมากผมก็ไม่ให้ใคร
ขอบคุณนะครับ โอสือนะครับ ที่ที่เมตตาให้ความรู้แล้วก็ให้ความอลังการนะครับ อันนี้นะครับเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการเก็บพระนะครับ นี่นะครับ โอสืออยู่อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ร้านอาหารอาหารอร่อยมากนะครับ วันนี้กินอิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งใจเลยนะครับ
ไปทานร้านอาหารท่านหน่อยไหมสร้อย
ขอบคุณมากครับ โอสือครับผม นี่ ไม่โอสือบอกให้ให้ความคิดให้ความคิดคนเก็บพระหน่อยว่าทำไมถึงกล้าเก็บพระแล้วได้อะไร
อะไร
ให้ให้ให้ข้อคิด
ก็มีความสุข
ให้ข้อให้ข้อคิดคนเก็บพระหน่อย
นะ
การเก็บพระเนี่ยนะ
ไหนโอโอสือถอยหลังหน่อย อ่า มันจะได้เห็น อ่ะ
ไม่ใช่ผมพูดยังไงที
อ่ะ เก็บพระให้มีความสุขแบบโอสือต้องเก็บยังไง
เก็บพระให้มีความสุขมันต้องอยู่ที่ตามใจเราอย่าไปเชื่อเซียนทั้งหลาย
ครับ
เราถึงจะมีความสุข
นี่นะครับ ขอบคุณโอสือครับ สวัสดีครับ